สวัสดีครับวันนี้มาพบกับพี่บุ้ง All in One อีกแล้ว วันนี้เราจะพามาดู Chevrolet Cruze นะครับหายากมากท้องตลาดไม่ค่อยมีและนี้ก็เป็นรถน้องสาวเราเองนะครับเป็นรถน้อง Enter Society นะครับพอดีเจ้าตัวเนี่ยครับจะเปลี่ยนรถใหม่นะครับเป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับก็เลยเอามาขายนะครับเราก็จะมาไลฟ์ให้เพื่อนดูว่ารถน้อง Enter คันนี้จะเป็นยังไงดูรอบๆโดยรวมก็โอเคนะสวยมีแม็กขอบสิบแปดมาให้เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆออกไปใช้ได้เลยไม่ต้องเปลี่ยนแม็กแล้วแม็กสวยใช้งานมาพอสมควรครับแต่ก็ถือว่าไม่ขี้เหร่รถคันนี้จะผ่อนอยู่ประมาณ ห้าพัน กว่าบาทพิเศษตรงนี้แหละครับอยู่ที่ราคา สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทเพื่อนๆใช้เงินดาวน์แค่ สองหมื่น บาทแล้วก็นัดไปเปลี่ยนสัญญาเปลี่ยนสัญญาเสร็จผ่อนต่อยาวเลยไม่ต้องเสียดอกเบี้ยแล้วปกติถ้าเราซื้อรถเนี่ยนะ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทเราจะโดนดอกประมาณสักเกือบแสนนะครับรวมแวตรวมอะไรด้วยก็พอตัวแต่นี้เพื่อนๆไม่ต้องเสียแล้วผ่อนต่อได้เลยเดี๋ยวพี่บุ้งพาดูโดยรวมฟิล์มเนี่ยครับถ้าไม่พอใจบอกพี่บุ้งได้พี่บุ้งติดให้ใหม่แต่อันนี้ก็ติดไปก็โอเครอบคัน หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะดูโดยรวมสวยมาเดี๋ยวเรามาดูภายในครับมาดูซิว่ารถผู้หญิงคนนี้จะใช้รถเป็นยังไงนะ <laughs> โดยรวมก็ไม่มีอะไรมากนะครับสวยๆรถวิ่งอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลภายในก็จะมีหนังถลอกนิดนึงข้างซ้ายอาจจะเป็นเหงื่อน้องเขานะครับถ้าใครอยากสัมผัสเหงื่อน้องเขาก็เก็บไว้ได้เบาะหนังอาจจะแตกหน่อยนะครับถ้าเพื่อนๆไม่ชอบหรืออะไรบอกพี่บุ้งได้พี่บุ้งเก็บให้นะครับโดยรวมก็ไม่มีอะไรเดี๋ยวให้ฟังเสียงเครื่องนะครับเสียงเครื่องเพราะมากเพราะเหมือนเสียงเจ้าของเนี่ย อ่าเป็นไงครับเหมือนรถซิ่งเลยอะ เป็นไงครับ อ่า รถมันจะร้อง Enter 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 <laughs> ล้อเล่นครับเพื่อนๆใครสนใจนะครับที่จะมารับไปดูแลต่อนะครับทักกันเข้ามาได้นะครับอ่ะลืมบอกปีคันนี้เป็นปีปีสิบเอ็ดนะครับเท่ากับรถสิบปีพอดีเป๊ะ แล้วได้เป็นรถขนาดกลางราคา สองแสน กว่าบาทต้องบอกเลยว่าคุ้มรวมดอกเบี้ยแล้วหาที่ไหนไม่ได้แล้วครับเพื่อนๆผมกล้าพูดได้เลยว่าคันนี้นั่งข้างหลังน้อยมากนะครับส่วนมากจะเป็นที่วางของน้องเขาข้างหลังแกไม่ไม่มีเบาะแตกและไม่มีลอกล่อนสวยเลย กิ๊บเก๋ สงสีอาจจะมีเก็บมาบ้างนะครับแต่ไม่มีชนหนักครับตอนมาเป็นรอยหน่อยก็เลยเก็บให้โดยที่เพื่อนๆไม่ต้องไปทำแล้วแต่การันตีรถไม่มีอุบัติเหตุเราก็พามาดูข้างหลังนะครับอ่ะอาร์คเดิมนะครับยังอยู่สองฝั่งนะครับน้องเขาส่วนมากจะใช้อย่างเดียวเอาง่ายๆว่าข้างหลังไม่มีอุบัติเหตุนี่ดูยางอะไหล่อยู่ครบครับด้านหลังเห็นไหมเดิม เนี่ยครับรถเดิมๆจะเป็นแบบนี้นะฮะด้านหลังยังไม่มีรอยแกะไม่มีรอยที่จะทำสีมานะครับท่อแต่งมีมาเรียบร้อยหมดดูโดยรวมโอ้โหสวยแล้วเป็นรถขนาดกลางที่ราคาไม่แพงเพื่อนๆยังไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่าอะไหล่ของเชฟเนี่ยยังมีสั่งเข้ามาได้ยังมีคนนำเข้าอะไหล่เชฟเข้ามาอยู่นะครับเพราะว่าอาจจะปิดตัวลงที่บ้านเราแต่ว่ามีอะไหล่อยู่เพื่อนๆไม่ต้องกลัวยังหาได้อยู่ใช้ได้ยาวๆก่อนออกพี่บุ้งก็จะดูแลเรื่องน้ำมันเครื่องให้เราจะมีน้ำมันเครื่องปริ้นนะครับถ่ายให้ฟรีนะครับเพื่อนๆก็ไปนับดูแลใหม่อีกทีหนึ่งก็ประมาณหมื่นกิโลอ่าสบายยาวๆวันนี้เราก็จะมาถ่ายให้ดูเพื่อนๆดูประมาณนี้นะครับ Chevrolet Cruze ปี สิบเอ็ด ของน้องแอนเตอร์สวยๆใสๆนะครับแม็กพร้อมทุกอย่างพร้อมโอเคใช้งานต่อยาวๆเลยนะครับคลิปนี้ก็ฝากไว้สำหรับรถน้องแอนเตอร์นะครับใครสนใจก็ทักกันเข้ามาได้เลยครับแล้วเดี๋ยวพี่บุ้งจะไปตอบหรือจะเปลี่ยนเอกสารจะปรึกษาเรื่องไหนก็แล้วแต่โทรมาปรึกษากันว่าเฮ้ยพี่บุ้งผมอยากได้นะโทรมาปรึกษากันนะครับแล้วเดี๋ยวพี่บุ้งให้รายละเอียดก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดทุกอย่างครับกดให้หน่อยนะครับขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ